แหวกม่านแหวกอุปสรรคปกติ ผมเปิดไว้องค์ละ 3,500 4,500 ตลอดต่อองค์นะ วันนี้เอาคู่นี้พัน ครับก็สวัสดีพี่ FC ชาวมือใหม่หัดส่องทุกท่านนะครับ ก็ สวัสดียามเช้านะครับ ก็เว้นไป วันสองวันนะครับ ไม่ได้มาถ่ายไม่ใช่อะไรนะ เว้นไว้ให้ FC ครับหาตังค์นะ วันนี้ก็มี ของเก่าของใหม่ก็ไม่รู้ว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวมาส่องกันไล่ทีละองค์นะ FC นะครับ องค์นี้ก็เป็นพิมพ์นิยม B มือรองนะครับ พิมพ์นิยม B มือรอง หล่อล่ำบึกนะครับ เปิดไว้ 3,000 บาทนะ วันนี้เอาราคาแบ่งปัน เปิด 3,000 บาท ท่านใดชื่นชอบต่อรองได้นะครับ ผมดูเนื้อโลหะนี่โคตรจัดเลยนะครับ วันนี้นิยมมีมาให้ FC รับชมกัน 2 องค์ นะครับ สององค์เลย นะเนื้อผมโคตรชอบเลยนะ ท่านใดที่ชอบเป็นเนื้อเนี่ยแก่ทองเหลืองหรืออย่างนี้นะ โดนใจแน่นอนนะครับ คู่นี้เอาเปิดเท่ากัน องค์นี้ 3,000 องค์นี้ก็ 3,000 นะครับ ท่านใดดูแล้วชื่นชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ดูแล้วไม่ชื่นชอบไงก็คอมเมนต์ได้นะครับ คอมเมนต์ได้เลย องค์นี้เป็นพิมพ์ A นะครับ ผมดูเป็นพิมพ์ A เป็นอีกหนึ่งองค์ที่ลงไปแล้ว FC ทักมาถามกันค่อนข้างหลากหลายนะครับ มีทั้ง FC เก่า FC ใหม่นะครับ ทักมาถามกัน แต่ก็ราคายังไม่ปิดนะ ตอนนั้นผมเปิดไปเท่าไหร่ไม่รู้อะนะครับ น่าจะแพงอยู่นะครับ ท่านใดปิดคู่นี้นะ เอาเล่นๆนะ เอา 4,000 นะ ปิดคู่นี้เอา 4,000 พอ แบ่งปัน ต่อมาเป็น หลวงพ่อสุขเมกสิทธิ์นะครับ โอ้โห วันนี้ก็ส่องกันไวๆเนาะ FC นะส่องกันไวๆนะครับ ท่านใดดูแล้วชื่นชอบหรือถูกใจนะครับ องค์ไหนไม่ต้องเกรงใจนะครับ ทักมาได้เลยนะครับ หลวงปู่สุขเนื้อเมกสิทธิ์นะ โคตรเก่าเลยนะครับ โคตรเก่าเลย เนื้อเมกสิทธิ์นี่เขียวนะครับ เม็ดนี้โคตรเขียวเลยนะครับ ได้แบ่งปันมาเอาไม่แพงนะครับ ไม่แพงหลวงปู่สุขรู้จักพิมพ์แล้ว คิดว่าเป็น FC คิดว่าเป็นพิมพ์อะไรก็พิมพ์บอกกันหน่อยนะครับ ผมก็ ดูแค่ว่าเขาเป็นเนื้อเมกสิทธิ์แล้วเขาเป็นพิมพ์หลวงปู่สุขนะ ผมก็คิดว่าน่าจะเก่าแท้ดูง่ายแหละนะครับ ท่านใดชื่นชอบถูกใจเปิดไว้ เอานี้เอาราคาไวๆนะ เอา 1,500 พอนะครับ 1,500 1,500 บาท แบ่งปัน FC เลย แล้วก็องค์ที่ 4 นะครับ เป็น รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตา คุ้นๆว่าผมน่าจะเปิดไปประมาณ 4,500 หรือ 5,000 ประมาณนี้นะสำหรับองค์นี้นะครับ เพราะว่าเนี่ย <coughs> ผมดูแท้นะครับ พิมพ์เนี้ยผมดูแท้เอาไม่แพงนะอย่างที่บอกว่าเนื้อเนี่ยเขาเป็นจากแบบ ก็เรียกอะไรผิวมะละเลยนะ องค์นี้นะครับ สี่ชาย นะไม่รู้ว่าเขาน่าจะ เป็นที่ ขั้นตอนการหล่อนะถ้าสภาพพระเขาเป็นอย่างนี้นะครับ สวยแท้ดูง่ายเลยนะครับเนื้อหาอย่างนี้ผมบอกเลยว่าเดินตามตลาดทั่วไปก็ไม่ค่อยเห็นนะ FC เนี่ยผมตั้งแต่เดินมาก็เจอเนี่ยองค์เดียวนะครับ แล้วก็เคยเจอนะแต่ราคาก็ซื้อไม่ได้นะครับซื้อไม่ได้ อ่ะเอา 3,500 นะครับเปิดแพงกว่านิยมอีก ต่อมาฐานสูงโพทะเลแท้ดูง่ายท่านใดนะที่เคยเห็นนะครับฐานสูงโพทะเลมาก็อาจจะไม่สวยเท่าองค์นี้นะครับ องค์นี้ค่อนข้างสวยนะครับ ค่อนข้างสวย สวยเลย ชึบชึบชึบ เนื้อโลหะโคตรเก่านะส่วนใหญ่พระชุดพวกนี้นี่ก็ชาวบ้านจะชอบซื้อเก็บกันนะครับเพราะเป็นพระแท้ราคาไม่แรงวันนี้เอา 1,500 พอนะครับฐานสูงโพทะเลแท้ดูง่ายนะครับหล่อล่ำบึก เนื้อโลหะงี้ก็ถ้าส่องแล้วไม่แท้ก็ไม่รู้จะว่าไงนะ FC นะครับ เนื้อหางี้ก็ต้องเล่นเป็นพระแท้ดูง่ายนะครับ มาต่อกันที่สายรูปหล่อนะครับหลวงพ่อไปจอบหล่อหลวงพ่อไปครั้งที่แล้วเปิดไว้ 12,000 วันนี้เอาเปิด 6,000 นะลดมาครึ่งหนึ่ง ถ้าไหนถูกใจเดี๋ยวลดให้อีกนะราคาเราแบบว่า ลดกันแบบว่า ตามใจ FC เลยนะครับ FC ชอบบอกว่าเปิดแพงนะวันนี้ก็เปิดไม่แพงเปิด 6,000 นะครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะครับ ก็ช่องใหญ่ๆนะถ้าเขาเปิดขายกันเขาก็น่าจะแพงกว่าผมอะนะครับแต่ผมก็ได้มาราคาไม่แรงได้มาแบ่งปันนะเปิดไป 12,000 ก็ตอนนั้นนะกะว่าจะปิดหลักพันอยู่แล้วนะครับ FC ไม่ได้ กะว่าจะขายแพงเวอร์อะไรนะครับ นี่เอาเปิด 6,000 บาทนะเปิดให้ FC ได้ กล้าซื้อกล้าต่อกล้าขายนะครับ ชึบองค์ไหนมีถูกใจไม่ถูกใจก็ไม่ว่ากัน FC นะครับ องค์นี้เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ฐานสูงนะครับ โค้ดอย่างนี้ผมต้องตีเป็น ฐานสูงวัดขวางนะครับ นี่มีในพิมพ์มีในหนังสือนะครับเล่นหากันนะครับ เอา 1,500 บาทนะองค์นี้ซื้อเซียนใหญ่บนห้างมานะครับซื้อมานานแล้วแต่ตอนที่ซื้อมาผมก็ไม่ได้บอกนะว่าผมได้มาจากไหนนะ วันนี้ก็ซื้อเซียนใหญ่บนห้างมานะครับ พอดีก็เห็นเป็น วัดขวางนะผมสายตรงวัดขวางก็เลยต้องเอามานะครับ พิมพ์นิยมฐานสูง องค์นี้เหมือนผมเคยได้ฐานสูงท่ามะไฟแล้วก็เนี่ยวัดขวางมานะแต่ปิดท่ามะไฟไปแล้วนะครับแต่วัดขวางยังอยู่ตอนแรกคิดว่าปิดไปแล้วนะครับพอดีเพิ่งรื้อในอัพพระแล้วก็ไปเจอโดยบังเอิญนะครับ กิ่ง วิ่งนะครับดังลั่นเลยท่านใดจะไปเลี่ยมก็ได้นะสภาพพระเขาก็ไม่ได้เล็กไม่ได้ใหญ่มากนะครับเลี่ยมก็ใช้ได้นะถือว่าเป็นของแปลกนะเขาบอกว่า เนี่ยเป็นยันของฤาษีเป็นยันของอะไรพวกนี้นะครับเมื่อก่อนเขาก็มีความเชื่อนะว่าฤาษีเขา หมายถึงว่าพวก เรื่องอิทธิฤทธิ์เรื่องฤทธิ์เดชก็ฤาษีเมื่อก่อนเขาก็จะบอกว่ามีคาถาอาคมนะครับก็เลยมาเป็นพิมพ์แบบนี้ ต่อมาองค์นี้จะเป็น เขาเรียกว่าพระพุทธชินราชพิมพ์แต่งนะครับ เอาเท่าไหร่ดี 3,000 แล้วกัน 3,000 พระพุทธชินราชพิมพ์แต่งนะครับ search เน็ตดูได้เลยนะครับ FC search เน็ตดูได้เลย ชึบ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  กล้องผมอาจจะเบลอๆหน่อยนะส่องอาจจะชัดบ้างไม่ชัดบ้างก็ต้องขออภัยนะครับ นะดอกอะไรคมหมดเลยนะครับคมหมด คมกิ๊บเลย ท่านใดอยากรับชมมุมไหนองค์ไหนเพิ่มเติมนะครับต่อรองได้นะครับ สวยแท้ดูง่ายนะครับพระพุทธชินราชพิมพ์แต่ง ต่อมาเป็น ฤาษีนะครับฤาษีเก่า พิมพ์อะไรไม่รู้นะครับแต่ผมขออนุญาตเรียกว่าเป็นฤาษีแล้วกัน เนื้อแก่สำริดเงินมากเลยนะครับ เนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกเป็นทางสายใต้หรือยังไงนะ ฤาษีเก่าฤาษีเก่าหรือที่ไหน FC รู้นะครับ ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ เนื้อแก่อะไร FC ไปดูกันเอาเองนะครับ มีติดเป็นเนี่ยเป็นพายเงินเป็น ไม่รู้เขาผสมอะไรกันบ้างนะครับแต่เนื้อเหมือนเขาจะพอแก่แล้วเนื้อเขาอาจจะดันมวลสารออกมาก็ได้นะผมไม่รู้นะพูดตามที่เห็นนะครับพูดตามที่เห็น สององค์นี้นะครับเป็นหลวงพ่อกวย เอาปิดเล่นๆไหม FC ปิดเล่นๆสององค์นี้เอา เท่าไหร่ดีเอาแบบปิดห้ามต่อนะสององค์นี้เอา 1,500 สององค์นี้เอา 1,500 บาทนะครับ พิมพ์แหวกม่านนะได้มาสองสภาพผมดูแท้ดูง่ายนะครับถามว่าทำไมผมดูแท้นะ FC ดูมือนะ โอ้โห พระเกที่ไหนรายละเอียดครบอย่างนี้นะครับ หน้าท่านจะไม่ติดอยู่แล้วนะครับแต่เนี่ยดูมือดูพิมพ์ แหวกม่านข้างเม็ดนะ แหวกม่านแหวกอุปสรรคปกติผมเปิดไว้หัว 3,500 4,500 ตลอดต่อองค์นะวันนี้เอาคู่นี้ 1,500 ไม่รู้นะครับก็จริงๆชุดที่เคยได้มาก็ปิดได้กำไรไปหมดแล้วนะครับ ได้กำไรบ้างเสมอทุนบ้างนะครับบางชุด แต่วันนี้เอามาหลุดทุนให้นะครับเอาคู่นี้ 1,500 บาท อนุญาตให้ปิดได้แค่คู่นี้เท่านั้นนะครับปิดเดี่ยวๆก็เอาองค์ละ 1,500 นะครับ ถ้าใดเอาองค์เดียวเอาองค์ละ 1,500 แต่ถ้าปิดคู่เอา 1,500 บาทแล้วแต่ FC นะครับ ต่อมามาเป็นคู่เหมือนวัดขวางกันบ้างนะไม่รู้ว่าคลิปนี้จะยาวหรือเปล่าปกติจะถ่ายประมาณ 6-7 นาทีนะรีบๆส่องนะแต่วันนี้เอาชิวๆสบายๆนะครับ คู่เหมือนฐานสูงนะครับคู่เหมือนนิยมฐานสูง แท้ดูง่ายทั้งคู่นะครับ แท้ดูง่ายทั้งคู่ ถ้าเมื่อก่อนพิมพ์อย่างนี้ก็โอ้โหเล่นกัน แพงนะครับเล่นกันแพง หล่อล่ำแท้ดูง่ายนะเนื้อเขาแทบไม่หดเลยนะครับ หล่อยังไงได้อย่างนั้นเลยนะครับหล่อยังไงได้อย่างนั้น สวยทั้งคู่นะครับเปิดไว้องค์ละ 3,500 บาทท่านใดชื่นชอบหรือถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์นะครับท่านใดกดไลค์กดแชร์และทักมานะเดี๋ยวลดราคาพิเศษให้นะครับ เนี่ยผมลงไปใน Facebook นะมีใครมาถามผมก็เปิด 3,500 ตลอดนะครับ Facebook ผมชื่อณดลเอี่ยมพรนะก็ไปติดตามกันได้นะไป add friend นะครับดูได้นะผมก็มีลงพระหน้าเฟซบ้างนะครับ Facebook นะ หรือถ้าใครที่จะติดต่อสอบถามนะจะเช่าพระในชุดนี้ก็ add LINE มาได้เลยนะตามต้นคลิปที่ผมขึ้นไว้ให้นะครับ เนี่ยคู่นี้ถ้าเนี่ยผมลงในเฟซผมลงแพงนะเนี่ยผมเปิด 3,500 4,500 ตลอดเนี่ยเพราะพระเขาแท้ดูง่ายนะแล้วไม่ได้หากันได้ง่ายๆนะครับ หากันยากมาก นะราคาคุยกันวันนี้นะอนาคตขึ้นแน่นอนนะครับ พิมพ์แท้ดูง่ายนะครับ ชึบชึบชึบ หลวงพ่อเงินนะ พิมพ์นิยม กรุวัดขวางนะครับ คู่นี้นะเอาเล่นๆนะปิดไวๆเอา 5,000 เอาไวๆ 5,000 นะครับไวๆที่ไม่ใช่มาม่านะ FC เป็นราคา ต่อมาวันนี้ได้มานานแล้วพิมพ์ขี้ตา ไม่รู้ว่าผมเพิ่งเอาลงไปหรือเปล่านะพอดี เพิ่งเอาวางไว้บนอัพนะตอนแรกกะว่าจะถ่ายนานแล้วหรือผมถ่ายไปแล้วแต่ผมจำไม่ได้นะ เป็นพิมพ์ขี้ตา5ชายเนื้อดินนะครับ หลายท่านถามว่าทำไม เอาเนื้อดินมานะครับพระเขาก็ยังดู เหมือนไม่เก่าใช่ไหม FC แต่องค์นี้ผมชอบอย่างหนึ่งเขามีกิ่งนะครับผมน่าจะลงไปแล้วนะองค์เนี้ยกิ่งลั่นมากนะครับเอา 1,500 บาทนะครับ พิมพ์ขี้ตานะครับ ขี้ตาเนื้อดิน5ชาย นะน่าจะ5ชายนะดูจากพิมพ์ ผมอาจจะดูผิดก็ได้นะครับแย้งได้นะ FC คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ดินโคตรเก่านะครับ ดินโคตรเก่าเลย ท่านใดเล่นพระเนื้อดินนะส่องก็จะเห็นก็จะรู้เลยนะ เนื้อที่ อาจจะ ก่อนแตกไปนะครับ เอาไม่แพงนะครับ 1,500 บาท ต่อมาเอานี้พิมพ์ต้นแบบช้างคู่นะครับนิยม มือรองนั่ง นะครับ พิมพ์นิยมมือรองนั่งแท้ดูง่ายนะครับเปิดวันนี้เอา 2,500 บาทจะซิปให้นะครับเอาเบาๆ 2,500 บาทราคานี้ปิดแล้วปิดเลยนะครับไม่มีการต่อใดๆทั้งสิ้น นะสวยคมจีวรเด้งนะครับหน้าท่านชัด ท่านใดมีงบเท่าไหร่ก็จะสั่นงบตามที่ตัวเองชื่นชอบได้เลยนะครับ ชึบพิมพ์นิยม นะมือรองนั่ง ได้เนื้อหาเดิมๆนะครับ ได้เนื้อหาเดิมๆก้นแทบไม่ติดตะไบเลย นะครับ นิยมบี ไม่แพงนะครับต่อมาองค์สุดท้ายเป็นพิมพ์ขี้ตาแล้วนะครับ ขี้ตา ผมไม่รู้ว่ากี่ชายนะ FC พิมพ์นี้3ชายหรือเปล่า นะ เป็นเนื้อแปลกๆที่ผมไม่ค่อยได้เจอนะครับเนื้อแปลกๆที่ไม่ค่อยได้เจอสักเท่าไหร่ เขาเป็นเนื้อโลหะผสมอะไรก็ไม่รู้เนี่ยผสมเงินผสมสำริดหรืออะไรก็ไม่รู้นะ FC ดูกันเอาเองนะครับ ผมดูโคตรเก่าเลยนะครับเนี่ยก้นเนี่ยโคตรโบราณเลยนะ เนี่ยส่องเพราะเนี่ยได้มาเพราะดูก้นนะผมชอบก้นประมาณนี้นะครับ ขอบข้างๆชัดๆเลยแล้วเนี่ยแล้ว FC ดูเนื้อเขานะ เจอตอนตลาดก็ถามราคาแล้วก็ได้มาแบบไม่ต้องคิดเลยนะครับ เปิดไว้ 3,500 บาทแล้วกัน ถูกใจชื่นชอบนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคลิปนี้ขออนุญาตจบไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ ท่านใดมีองค์ไหนถูกใจชื่นชอบทักมาได้นะครับคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ